อนุเคราะห์ พร้อมกับบรรดาพี่น้อง
อันนี้จะเป็น
ที่เดินทางมาร่วม
น้ำมนต์เยาวราชท่านผู้ชมน้ำมนต์
สายทานจาก
อันนี้จะเป็นพระเครื่องของคนจีนท่านผู้ชมพระเครื่อง
และให้ความเมตตา ดูแลกันนะครับขอบพระคุณมาณที่นี้ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงครับ
เนี่ยครับ พระเครื่อง มังกรยาวมากเลย กินเจเยาวราชคนไทยเชื้อสายจีนคนจีนเชื้อสายไทย มาแล้วท่านผู้ชมมาแล้วเยาวราช กินเจเยาวราชอาหารการกินนี่ท่านผู้ชม มีหลายเมนูมากๆนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ กินเจกินเจ ก็ให้บอกได้เลยว่ากินเจเยาวราชนี่จัดหนักจัดเต็ม อยู่ประเทศไทยนี่ยิ่งใหญ่มากที่สุด ไม่มีที่ไหนที่ใหญ่กว่านี้แล้วท่านผู้ชม เยาวราชจัดให้จัดเต็มไปเลย นี่ครับอาหารการกินเนี่ยอะไรนะ เห็ดเจ อันนี้จะเดินออกข้างนอกเลยเนาะ ข้างนอกเลยตรงนี้นี่คนเยอะมากเลยเขาให้เดินได้ ขบวนแห่เลยนะท่านผู้ชมขบวนแห่มาแล้ว เห็นไหมครับคนเยอะมากๆ เจเยาวราชใหญ่มากๆเยอะมากๆคนเนี่ยฝรั่งกินอาหารไทย กินอาหารเจของคนไทยเชื้อสายจีน โอ้โหปิดถนนเลยท่านผู้ชมปิดถนนเยาวราชเลยเนี่ยเห็นไหมครับ ไม่มีรถวิ่งเลยนะ มีแต่คนเดิน เดี๋ยวจะให้ดูอาหารการกินเจ อีกทีหนึ่งเนาะฝั่งนี้ จะเป็นอาคารอาหารที่ว่ากินง่ายราคาถูกมากเลยฝั่งนี้ นี่ครับ อันนี้จะเป็นหม้อทอง
นะคะคุณน้องเชิญค่ะ
กระเพาะปลาเจ อันนี้เป็นกระเพาะปลาเจ มีแต่เจเจทั้งนั้นเลยเนี่ย
วันนั้นซื้อไปเท่าไหร่ หัวใจวาย
ต้องออกมาก่อนเนาะ อันนี้อะไรเนี่ย น้ำตาเด็กเหรอใช้อิ๋ว ใช้อิ๋วเจใช้อิ๋วเจกับมี ไปกันต่อเลยท่านผู้ชม ถ้าจะเดินไป3แยก4แยกเป็นวงเวียนนะ วงเวียนเยาวราช ช่วงประมาณ6 โมงคนน่าจะเยอะกว่านี้ท่านผู้ชม แต่นี่ก็ยังเยอะเหมือนกัน อันนี้จะเป็นวัดอะไรโรงพยาบาล โรงพยาบาลเทียนฟ้า มูลนิธิ โรงพยาบาล ตอนนี้ขบวนแห่เขากำลังมาแล้วท่านผู้ชม เขาจะมาขึ้นตรงนี้เหรอ เดี๋ยวรอดูขบวนแห่ก่อน นี่ครับรถตำรวจกำลังมา เนี่ยอ๋อรถอันนี้รถเขตเนาะ สำนักงานเขตมาก่อน ทะเบียนยัง267 626 6267มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชม
ไม้แกะที่มีความสวยงามที่สุดในประเทศไทยเข้าสู่ทางด้านพิธี และ อัญเชิญองค์เจ้าแม่สำริด เข้าสู่บริเวณลาน ให้พี่น้องได้กราบไหว้และชมความงดงามของ เทศกาลกินเจเยาวราช นี่คือตำนานของ ความยิ่งใหญ่ ขอบคุณผู้สนับสนุนครับ และวัดโลกานุเคราะห์ พร้อมกับบรรดาพี่น้อง
อันนี้จะเป็น
ที่เดินทางมาร่วม
น้ำมนต์เยาวราชท่านผู้ชมน้ำมนต์
สายทานศรัทธาขอให้ท่านโชคดี ขอให้ท่านนั้นเหลือกินเหลือใช้ นะครับกราบขอบพระคุณครับท่านผู้กำกับท่านรองผู้กำกับสารวัตรจราจร
อันนี้จะเป็นพระเครื่องของคนจีนท่านผู้ชมเนี่ยพระเครื่อง
และให้ความเมตตา ดูแลกันนะครับกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงครับ
เนี่ยครับ พระเครื่อง
ให้ยศถาบรรดาศักดิ์ท่านสูงขึ้นสูงขึ้น สุขภาพแข็งแรงนะท่านมายืนดูแลโบกรถให้กับ พี่น้องประชาชนเอาน้ำตำบลศักดิ์สิทธิ์วัดโลกา เจ้าอาหารโลก ให้โชคดีร่ำรวย
นี่ครับเจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมโอ้ยกล้องเขยภูไทโฟกัสไม่ทันเลย มองไม่เห็นหน้าเลยเด้อท่านผู้ชมเราต้องขอโทษด้วย มังกรยาวมากเลย